Program CPRE เป็นโปรแกรมสำหรับการรักษาฝ้าโดยเฉพาะนะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีปรับปรุงเซลล์การสร้างเม็ดสีที่ชื่อว่าเมลาโนไซต์นะครับเพื่อทำให้ผิวดูกระจ่างใส ดูไร้รอยฝ้ากระและจุดด่างดำครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยมาจากคำว่า Cell Promoting Rejuvenation Growth Factor Epidermal Layer เป็นโปรแกรมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์การสร้างเม็ดสีที่เรียกว่าเมลาโนไซต์นะครับผมซึ่งกุญแจสำคัญจะประกอบไปด้วย 2 เครื่องมือ อันแรกเลยก็เรียกว่า Electron Needle นะครับ อันที่ 2 PDRN ตัว Electron Needle เนี่ยจะมีหน้าที่ทำให้เปิดผิวทำให้ผิวชั้นตื้นของเราเนี่ยเกิดการเปิดตัวออก พอเวลาเปิดตัวออกแล้วเนี่ยเราใช้ตัว PDRN นะครับสารสกัดจากอสุจิปลาแซลมอน ชื่อเต็มของเขาคือ Polydeoxyribonucleotide สารตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงสภาพเซลล์ผิวภายในตัว epidermis นะครับผมทำให้เวลาที่ Electron Needle เนี่ยเปิดผิวออกแล้วเนี่ย PDRN เนี่ยจะสามารถซึมลงไปที่ชั้นผิวด้านล่างได้ ซึ่งซึมลงไปได้ระดับลึกความหนาของตัวฝ้าเลย หลังจากที่ตัว PDRN เข้าไปในผิวแล้วเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 3 เรื่อง เรื่องแรกก็คือทำให้ pre-adipocyte หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดไขมันเนี่ยเกิดการขยายตัวมากขึ้น เกิด proliferation ซึ่งเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยจะทำให้เซลล์ผิวภาพรวมเนี่ยดีขึ้นนะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือทำให้เกิดการซ่อมแซมเซลล์ผิว เวลา UV ทำลายเซลล์ผิวเนี่ยตัว PDRN จะไปช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวเหล่านี้กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นนะครับผม อันที่ 3 ก็คือกระตุ้นทำให้เกิด proliferation ก็คือเกิดการแบ่งตัวของไฟโบรบลาสต์ซึ่งเวลาไฟโบรบลาสต์แบ่งตัวแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้น 3 อย่างที่ PDRN ช่วยเราเนี่ยทำให้ฝ้าเนี่ยดูจางลง เรายังมีขั้นตอนอีก 3 ขั้นตอนที่ช่วยเซลล์การสร้างเม็ดสีลดลงได้นะครับผม อันแรกเลยเขาเรียกว่า endurance face gym จะทำให้เกิด endurance exercise ที่ใบหน้า เพื่อทำให้เกิดการสร้างเอนไซม์ที่ชื่อว่า telomerase จะทำให้เทโลเมียร์เนี่ยเกิดการยาวขึ้น เทโลเมียร์เนี่ยยิ่งสั้นยิ่งแก่ยิ่งยาวยิ่งเด็ก โดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยเทโลเมียร์มันจะสั้นลงเรื่อยๆเพราะมันเกิดการแบ่งตัว นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของ electron beam mask หลังจากที่เราทำ electron needle แล้วเนี่ยจะเกิดการบาดเจ็บของเซลล์ผิว เราจะใช้ตัว electron beam mask เนี่ยซ่อมแซมเซลล์ผิว หลังทำเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้น้อย แล้วก็ทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เยอะขึ้น ส่วนอันสุดท้ายเลยก็คือ low level laser ซึ่ง low level laser เนี่ยจะปล่อยแสงพลังงานคลื่นต่ำๆลงมาบนใบหน้า เพื่อทำให้เกิดกระบวนการซ่อมแซมเซลล์ผิวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราทำ CPRE จะทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีขึ้นชัดเจน และทำให้ตัวฝ้าจางลง แล้วก็กระตัวจุดด่างดำสิ่งต่างๆที่เป็นเม็ดสีเนี่ยดูดีขึ้นนะครับ